จะมาชมเพิ่นเฮ็ดปราสาทผึ้ง ปราสาทผึ้ง เฮ็ดบ่เที่ยงกัน ซอยกันเฮ็ดดีดี เอ้า โรงเรียนใดล่ะนะ โอ้ โรงเรียนอื่น ผู้เพิ่นเหลา ผู้เพิ่นเหลาก็เหลา อันนี้เฮ็ดแนวเสียบดอกผึ้งบ่
บ่มีเวลาเด้อ ไปจำปู เฮ็ดงานกำไปเฮ็ดกำเฮ็ดกำเนี่ย
อันที่ใส่หัวมันสองไม้กล้วยวะ ลืมนะ เฮ็ดแล้วก็ลืม
คนฟันมา
มาไต่ขอลงมาอยู่ เร็วๆ เขาเจ้าสิด่า เขาเจ้ามากว่าล่ะ เอาลงอีก ตั้งแล้ว ได้แล้ว มัดเลย เอา พอแล้ว พอแล้ว มันไปทางคนโพด เออ พอดี พอดีว่ะนี่ มัด มัด
ตอกไม่พ้นเลย นี่ครับ ตอกที ทีตอกแนว เอามาอย่างไร ดึงบ่ได้ กันไร
หลุดเตะปากของไม่แห้งเลย หลุดเจ็ดสองรอบ
จับเด้อ เข้ามา
<laughs>
คนเหลาก็เหลา ซดก่อน ค่อยเฮ็ด
เอาหมอนคันทุ่งได้วันนั้น อันตัดมาเหมือนนั้นเฮือนตะรุ่นมันอยู่หม่องไหน
เขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้ามาขึ้นหลังคาไปตัดอยู่นี่
บ่
บอกคนไปตัดอยู่หลังเล่าผม
ไม่คันทุ่งซ้ำนิ้วมือนี่
นั่นละ นั่นละอยู่หลังเล่าผมนี่ไปตัดเอาเลยเรียกเอาเลยอย่าเอาล่ำเลย ไปเรียกบอกเขาเจ้าไปตัดผู้นึง บอกคนนี้เพชรก็ได้บอกน้าเพชรไปตัดก็ได้ไปตัดนี่ทางเล่าผมมันน่ะเนี่ยย่างไปนี่ ทางบ้านพญาย่านนี่ บอกพญาเพชรไปตัด
เพชรเพชรเพชรไปตัดคันทุ่งมานะ
ทางเล่าผมมัน
ทางเราผู้ใหญ่บ้านเนี่ย บ่ได้ยิน
เจ้าย่างไปหาเรา บอกเราไปตัดรถ
บ่อันนี้มัน สงสาร
เอียงตัวใช่มันเอียง
อันทุ่งคือว่าเอามาจากบ้าน
เอามาแล้ว
เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นมันหลังคามันหัวเพิ่นเอามาขึ้นมาทางนี้เออนั่นล่ะเพิ่นเอาขึ้นมาข้างนี่เบิดแล้วไปตัดเอาอยู่นี่ข้างเล่าผมนี่บ่อึดเนี่ย
ลำน้อยๆนะ ใช่อยู่บ่ มูจากว่าอันนี้ก็ท่านตัดมานำแล้วตอน
ข้าง
เออ
ไปใหม่
เล่าผมนี่หลายอยู่
ตัดอยู่พุ่นก็ตัดมาอยู่
บ่อยู่ข้างเล่านี่หลายนี่
ก็มานำอยู่มื้อนั้น
เพิ่นเฮ็ดแบบใหม่ตินี่
ก็แบบไม่ละกันของเก่านี่
ฮะ เต้คือบ่คือบ้าน
เอาบ่คือจังไดนี่แหละของเก่า
เอาคอยมันเนียน
เดี๋ยวให้มันแล้วกัน
เต้
เขาเรียกว่าปราสาท อันนี้โค้งมันซื่อ
<laughs> ตะกี้คือเห็นเฮ็ดเป็นบ้านซั้นเดะ
อันนี้ล่ะเฮ็ดจังซี่ล่ะแต่ก่อนก็ได้
เด้เพิ่นกำลังแท่งหยวก
แม่นบ่ คือเห็นเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมเป็นเรือน
บ่อันนี้ปราสาท
อันนี้เฮ็ดแบบใด
ปราสาทรุ่นเก่า
เต้
เดี๋ยวก็เห็น
สมัยตะกี้เฮ็ดแต่แบบนี้ล่ะ
อืม
มีบ้านนี้ล่ะเฮ็ด ทางอื่นบ่มีเด้
ถ้าเห็นแต่เฮ็ดแต่เรือนซั้นเดะ
หันบ่มีสร้างเฮ็ดบ่ได้
บ่มีช่างแม่นบ่
แม่น
เรียน
ผมบ่เคยเฮ็ดดิ
เรียนสดใสครับ
อยู่นั่นน่ะอยู่หลังเล่าน่ะไปเรียกมาคันทุ่งน่ะ
เอาขั้นยาวๆเด้อ
คันเดียว
ขั้นเดียว อย่าลงอย่าลำใหญ่เด้อ
เฮ็ดแบบสมัยเก่าว่าตินี่ บ่เคยเห็นเห็นแต่เรือน เห็นแต่เฮ็ดเรือน
เอาไป
นี่ล่ะของแท้ล่ะนี่
ของแท้แม่นบ่นี่สมัยเก่าแม่นบ่นี่
เออ เพิ่นมาเฮ็ดแต่ภาษาแต่นี่ล่ะของแท้นี่ อันภาษาราชวังนั่นน่ะ อันเฮ็ดรุ่นใหม่นี่ไกลขึ้นไกลขึ้นมันเฮ็ดแล้วง่าย
หัวพาไป
อืม
ว่าดวงน้อยนี่ก็สิใส่ ติดตัวใส่บ่ได้นี่ก็บ่ใส่นี่
ธรรมดาที่กี้ก็เฮ็ดแต่จังซี่ล่ะ แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนำมาแรงครับ
คือ ได้ใช้โฟมบ่
ใช่
เด้เออ
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะจังมาถ่ายเอาอีก สิรู้จักโลด นี่เพิ่นกำลังตั้งก่ออยู่ติ
อืม อืม บ่เห็นเฮ็ดแต่ที่แรก
โอ้
เนี่ย นี่ออกมาหยัง
กำลังเฮ็ดโครงสร้าง
เยี่ยมข้างในไหมตัว
คนแล้วตั้งคนแล้ว